ครับสวัสดีครับ ผมนายมโนชแย้มชื่นนะครับกำนันตำบลวังเย็นนะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอ โครงการ โคกหนองนาโมเดลนะครับไร่ชื่นสุขนะครับ ของตำบลวังเย็นอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ ความเป็นไปเป็นมาของ โคกหนองนาโมเดลแห่งนี้นะครับ ที่ก่อนจะมีโคกหนองนาโมเดลแห่งนี้ก็คือว่าสถานที่ตรงนี้ แต่ก่อนจะมีแต่ไร่อ้อยนะครับ จะปลูกไร่อ้อยได้อย่างเดียวเพราะประมาณเดือน กันยาตุลาเนี่ยน้ำจะลงมาจากภูเขาเนี่ยนะครับ จากภูเขาเนี่ยลงมาแล้วก็จะมาท่วมบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เดิมทีก็คิดว่า อยากจะทำเป็นร่องสวนนะครับ จะปลูกอินทผลัม จะปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ พอดี เมื่อปีที่แล้วปีก่อนนะครับ ก็มีโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ ของพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ได้มีโครงการเข้ามานะครับ ก็เลย บังเอิญประจวบเหมาะนะครับ ก็พอดีกับในความคิดของตัวเอง แล้วก็กับโครงการนะครับที่ตรงกันนะครับ ก็เลยตรงนี้ก็เลยมาเป็นโคกหนองนาโมเดลไร่ชื่นสุขหมู่ที่ 3ตำบลเย็นอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่จะมาเยี่ยมชมโคกหนองนาโมเดลไร่ชื่นสุขตำบลวังเย็นอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สถานีแห่งนี้ห่างจากตัวเมืองกาญประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับ มาเส้น สายลิ้นช้างบ้านเก่านะครับผ่าน โรงเรียนบ้านวังเย็นนะครับเข้ามานะครับถ้าเกิดมาไม่ถูกหรือสอบถามนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 081 005 0101 นะครับ กำนันมาโนชแย้มชื่นกำนันตำบลวังเย็นครับผม โคกหนองนาโมเดลไร่ชื่นสุขนะครับ จะมีฐานเรียนรู้9ฐานนะครับ อาทิเช่นฐานคนรักพระแม่โพธิ์ศพฐานคนหวงเห็ด ฐานคนเอาถ่าน แล้วก็ฐาน คนติดดินนะครับกสิกรรมธรรมชาตินะครับฐานคนรักแม่ธรณี ฐานคนรักน้ำนะครับ แต่ตอนนี้ที่เราดำเนินการมาแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณ8ฐานนะครับที่ทำแล้วก็ คิดว่าเป็นระยะที่ก้าวหน้านะครับ ที่สามารถที่จะดูงานได้ชมงานได้นะครับ ในโคกหนองนาโมเดลเนี่ยก็คือ ที่ทำมานะครับ ก็ด้วยการที่ไปอบรมนะครับ แล้วก็มีจิตวิญญาณที่จะ สานงานต่อนะครับของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ด้วย เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ที่ เขาบอกว่าปลูกทุกอย่าง กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินนะครับ ก็จะมีนาข้าว มีเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็มีผลไม้ครับ มีข่า มีตะไคร้ มีผักสวนครัว และผักปลอดสารพิษนะครับ ก็เช่นมะเขือถั่วฝักยาว บวบนะครับ เราก็จะสลับกันปลูกเรื่อยไปนะครับสำหรับผักสวนครัวนะครับ ก็จะมีตลอดนะครับที่นี่แต่ว่าผลไม้ก็จะมีทุเรียนเงาะลองกอง อินทผลัมนะครับมะพร้าวน้ำหอม ส้มโอ แทบจะทุกชนิดนะครับ แต่คิดว่า ประมาณอีก 2 ปีนะครับไร่ชื่นสุขโคกหนองนาโมเดลแห่งนี้จะมีผลไม้ที่ มีทุกอย่างนะครับ ทั่วประเทศไทยที่เขาปลูกได้ตามฤดูกาลนะครับ ก็คาดว่าตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวและเป็นที่เรียนรู้ของ
ไม้ขี้เหล็ก
ชาวบ้านแล้วก็
ถ้ามันได้น้ำส้มมาแล้วนะครับ น้ำส้มเนี่ยมันจะ ไล่แมลงได้ดีกว่าไม้อื่นนะครับที่เราเรียนรู้มานะครับ เฉพาะค่าแต่งกิโลละ3 บาท
เนี่ยต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนจังหวัดกาญจนบุรีนะ อีกไม่กี่ปีก็จะได้กินที่เมืองกาญนะ